น้องๆ คะและที่เห็นอยู่ด้านหลังของพี่อ๋อมนะคะ ก็คือขั้นตอนการตกแต่งค่ะที่ต้องใช้ความฝีมือแล้วก็ความปราณีตมากๆเลยนะคะ พี่เจคะขั้นตอนการตกแต่งเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ก็ อย่างแรกเลยก็คือต้องร่างลายก่อนนะครับใช้ดินสอร่างก่อนอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เมื่อร่างได้
ค่ะ
จริงๆก็ร่างคร่าวๆครับแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ตกแต่งลงสีเลยครับ
ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็ <coughs> ตรงนี้หลักๆคือเราจะใช้เป็นพู่กันจีนนะครับเพราะพู่กันจีนเนี่ยมีขนตรงปลายพู่กันเนี่ยที่เยอะกว่านะครับสามารถอุ้มสีอุ้มน้ำได้เยอะสามารถร่างไปได้ไกลเพราะว่าตัวชิ้นงานตอนนี้ยังมีลักษณะของการดูดน้ำอยู่มากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเราใช้พู่กันธรรมดาเนี่ยก็คือจะร่างไปได้นิดเดียวจะทำให้เราต้องทับสีทับสีทับสีหลายๆรอบเนี่ยก็ทำให้สีเนี่ยออกมาร่อนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของสีอะค่ะพี่เจเราได้สีมาจากไหนอะคะ
สีตรงนี้เราก็มีทั้งซื้อมาครับแล้วก็ทำเองครับ
ค่ะ
ก็ สีที่เราได้เนี่ยก็คือจะได้จากสารเคมีหลักๆเลยก็คือ ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยก็จะมี โคบอลต์นะครับโคบอลต์เนี่ยจะให้สีฟ้าถึงสีน้ำเงินอยู่ที่อุณหภูมินะครับในการเผาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
copper เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเขียวแก่เขียวเข้มและถึงดำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำสีเองอะคะมันแตกต่างกับทั่วไปยังไงอะคะ
เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยอะไรเงี้ยครับว่าเฉดสีของเราจะไม่เหมือนของที่อื่น
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ
นอกจากพู่กันแล้วก็สีมีอย่างอื่นอีกไหมอะคะที่เป็นอุปกรณ์ในการตกแต่งอะคะ
ก็จะมีเป็นกาว
ค่ะ
ยางพารานะครับเหมือนทางด้านหลังที่ป้ากำลังเขียนอยู่อะไรเงี้ยครับจะกลายเป็นว่าแทนที่เราจะเขียนลายเป็นสีกับเว้น
ค่ะ ค่ะ
เขียนกาวเว้นไว้เพื่อให้กายเห็นว่าโชว์ผิวของชิ้นงานแทนเพราะว่าหลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการพ่นเคลือบ นะครับพ่นเคลือบเสร็จแล้วเราจะลอกกาวออกครับก็จะกลายเป็นช่องว่าง
ค่ะ ค่ะการเคลือบนี้มีกี่วิธีอะคะ
เคลือบในปัจจุบันนี้เราใช้อยู่2วิธีนะครับ1 คือการเป็นการพ่นนะครับเป็นการพ่นละอองของเคลือบเนี่ยให้ไปเกาะกับชิ้นงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับวิธีที่2คือการชุบเคลือบครับ
ค่ะ
เหมาะกับการ ชิ้นงานชิ้นเล็กๆครับผม
ค่ะ แล้วที่นี่นี้ใช้วิธีไหนบ้างอะคะ
ใช้ทั้ง2วิธีเลยครับ
ค่ะการเคลือบในปัจจุบันแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างอะคะพี่เจ
เมื่อก่อนเนี่ยเราจะ จะเผาแค่รอบเดียว
ค่ะ
ครับก็คือจะไม่มีการเผาดิบหรือเผาบิสกิตเนี่ยก็คือปั้นชิ้นงานเสร็จปุ๊บเราก็จะนำชิ้นงานเนี่ยที่ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็จะนำมา ราดน้ำเคลือบเลยครับก็อย่างนั้นจะเรียกว่าการเผา
ค่ะ
one fire คือเผาครั้งเดียวครับก็จะมีอัตราการสูญเสียเนี่ยสูงกว่าครับ
ค่ะ พี่เจคะน้ำยาเคลือบนี้มีกี่ชนิดนะคะ
ตรงนี้ เราจะแบ่งเคลือบเนี่ย <coughs> เราจะแบ่งเป็นหลังการเผามากกว่านะครับคือเคลือบเนี่ย
ค่ะ
จะแบ่งได้หลายชนิดมากคือมีเคลือบทั้งเคลือบมันเคลือบใสเคลือบด้านเคลือบกึ่งมันกึ่งด้านอะไรเงี้ยครับจะมีเยอะมากครับคือตรงนี้เราไม่ยังกำหนดชนิดเคลือบไม่ได้ว่าเยอะแค่ไหนครับเพราะว่ายังมีการคิดแล้วก็ทดลองออกมาอยู่เรื่อยๆว่าเคลือบเนี่ยเป็นอะไรไปได้อีกครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการตกแต่งแล้วค่ะเป็นขั้นตอนอะไรต่อไปคะ
ตกแต่งแล้วก็จะเป็นการเรื่องของเข้าเตาเผาเคลือบครับผม
ค่ะเผาเคลือบนี้เป็นยังไงอะคะคือการเผาครั้งที่สองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นการเผาครั้งที่2ก็คือจะเผาที่อุณหภูมิ 1,080 องศา
ค่ะ
ถึง 1,180 องศาครับ
ค่ะถ้าหลังจากที่เราเผาครั้งที่สองค่ะแล้วเครื่องปั้นดินเผาเกิดแตกหรือว่าเสียหายขึ้นมาค่ะเราจะมีวิธีการซ่อมแซมไหมคะพี่เจ
ถ้าเกิดเป็นเยอะเนี่ยก็คือต้องยอมรับว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นน้อยอยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทาน้ำยากันซึม
ค่ะ
ไม่ให้มันซึมออกได้หรือว่าอาจจะอุดเป็นปูนสีตามสีของผิว
ค่ะ
ตัวโอ่งไปครับ
ค่ะ น้องๆที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกนะคะคงจะได้เรียนรู้วิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่สวยงามและสมบูรณ์แบบตามแบบฉบับของเท่าฮงไถ่ค่ะแต่เรื่องราวความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะพี่เจ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเรียนรู้วิธีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ถูกต้องนะครับ
ตามไปเลยค่ะน้องๆ
นั่นเลยครับ